สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วสำหรับรายการอยู่บ้านเพื่ออ้วน วันนี้ก็มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เชฟข้าวฟ่างที่กำลังถือกล้องอยู่ เดี๋ยววันนี้เราจะทำอะไรนะเชฟข้าวฟ่าง
เอ่อทำคะน้าหมูกรอบแบบง่ายง่าย
<laughs> เดี๋ยวเชฟข้าวฟ่างเขาเตรียม ส่วนประกอบไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเลยว่ามีอะไรบ้าง ให้ให้เชฟข้าวฟ่างแนะนำแล้วกัน
อันนี้คือคะน้านะคะ กระเทียมกับพริกพริกอยู่ข้างล่าง แล้วก็หมูสามชั้น ทำอะไรอยู่
ก็รอ ให้หม้อร้อนก่อนเหมือนเดิมนะครับ เตาที่
เราใช้หม้อทำอะไร
สูตรเชฟข้าวฟ่างเขาจะเอาหม้อไว้ ใส่กับ หมูสามชั้น เพราะว่าหมูสามชั้นมันดีด แล้วมันโดนตัวเรามันร้อนกับมันเลอะ ครัวด้วยก็วิธีง่ายๆที่ทำให้มันไม่เลอะครัวเท่าไหร่ อันนี้ ความชอบส่วนตัวนะของเชฟข้าวฟ่างเขาชอบกินหมูสามชั้นนะครับ แต่ถ้า แต่ถ้าคนไหนต้องการลดน้ำหนักหรือว่าไม่อยากให้แคลอรี่มันเยอะมาก ไม่อยากกินไขมันมากก็เอาเป็น เนื้อส่วนอื่นที่มันน้อยๆแล้วกัน แล้วแต่เลือกเอา ระหว่างที่ปิดหม้อก็จะสลับ เปิดมาแล้วก็มาเขี่ยให้มันติดหม้อ
ติดแล้วเลยไม่ทันแล้ว
เอ่อติดก็ได้ประมาณนี้อารมณ์ประมาณนี้ คนเสร็จก็ปิดไว้เหมือนเดิม
ตอนนี้ได้ยังคะ
เหลืองละ ไม่กระเด็นแล้ว น่าจะได้แล้วครับ
โอเคไหมอะ
จะเอาแค่ไหนก็ตักแค่นั้น
เหมือนได้ใช้น้ำมันหมูในการทำกับข้าว
รียูสรียูส
ตอนแล้วก็
อะไร
นี่
อ๋อ หอมมากเลยผู้ชม
หอมแล้วใช่ไหมเออใส่ก้านก้านลงไปก่อนนะ
มา
เราจะใส่หมูกรอบเข้าไปแล้วนะ โอ้โหกรอบมากไปปะเนี่ย แล้วเราจะปรุงรสนะ ใส่น้ำเข้าไปเล็กน้อย ได้ไหม ได้ไหม
แล้วแต่
นี่คือ
อันนี้คือเสร็จแล้ว
กำลังจะ
เดี๋ยวเราจะชิมให้ดูเลยเป็นไง ชิมอีกรอบ
พร้อมหมูพร้อมผักพร้อมทุกอย่าง
หมู อ่ะ น้ำอยู่ไหน อ่ะนิดนึง
น้ำน้อยฝนไม่ตก
นิดเดียวพอ หมูอยู่ข้างใต้นะ เห็นไหม
อืม
ตัดแล้วนะ
อื
อืม
ม ร้อน
<laughs>
<laughs>
อ่านกันเล่นเลย หมูกรอบ ใช้ได้เลยแหละ
แล้วรสชาติรวมๆพร้อมหมูพร้อมผัก
ก็รสชาติผักกับหมูอ่ะก็ใส่
เอา
ก็อร่อยปกติกินกับข้าว ใครชอบรสชาติไหนก็ปรุงเอาเองแล้วกันนะ ไปแล้วนะครับ ทุกคนครับ ก็ฝากทุกคนติดตามช่อง Hemp Chaser Channel ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ไปแล้ว
เอาไม่ต้องแชร์หรอก
แชร์ด้วยก็ได้ เยี่ยมเลย
อืม
บอกเพื่อนให้มากดยิ่งดีเลย
<laughs>